สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนในทองคำเล่นตามการแกว่งในระยะสั้นไปก่อน ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ ราคาทองคำยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่อง หลังจากที่ตัวเลข ซี พี ไอ ขยายตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้านคอ ซี พี ไอ ของสหรัฐอเมริกาออกมาดีเกินคาด สู่ระดับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม เหรียญ ก่อนจะปรับตัวลงมา ณ ขณะนี้ทรงตัวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหก เหรียญ ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมในคืนวันศุกร์ โดยปัจจุบันถือครองทองคำเท่าเดิม เจ็ดร้อยสิบห้าจุดสองหก ตัน สำหรับวันนี้ภาพรวมไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจ โดยตลาดลอนดอนและอเมริกาปิดทำการเนื่องในวัน Memorial Day ราคาทองคำในระยะสั้นยังคงมีความผันผวนในกรอบ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ ระยะสั้น หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดูจะเป็นแนวรับสำคัญ ถ้าหลุดมีโอกาสจะลงมาทดสอบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ ขณะที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญยังคงเป็นแนวต้านที่สำคัญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ